น้องวิวมาแล้วจากสวนนะคะ
คือนั่นบอก อืม
มากิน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 
เสียงเลย ต้องเราไปอีเอาน้ำไปให้เขาน้ำนี้พอ
เอา เอาก็กินข้าวก่อน
กินแล้ว
กินแล้วบ่
อืม
มันน้ำไปให้เขาบ่
อืม เอาน้ำเพื่อเขา
มาเอาน้ำบ่
มาเอาน้ำ
ตำมะฮุ่งแซ่บๆล่ะ
เออ
หน้าบ้านป้านะคะ เครื่องครัวนะคะ ครบหมดเลยนะคะ ทั้งพริกนะคะ โอ้พริกก็ลูกโตโตนะคะ แล้วก็ทั้งหอมนะคะ หอมปลูกใส่ด้วยกันเลยนะคะ อุ้ย ขึ้นช่ายนะคะ ป๊าดโต ทั้งขึ้นช่ายทั้งหอมทั้งพริกเนาะ ในบ้านพี่ชายของแม่ดานะคะ ที่เขาปลูกผักขายนั่นแหละค่ะเนาะ ดูต้นหอมของเขานะคะ ต้นใหญ่มากเลย แถมยังมีใบบัวบกด้วย ป๊าดต้นหอมไหม มะพริกดกกระดกกระดอ พริกมะเขือเนาะโอ้ยเป็นตาสะอ่อนอยากได้ อยากได้มะพริกนี่แล้วนี่ เขาอึดมะพริกกินเขาอยากได้มะพริกนี่ละ ต้นยางนะคะ เตรียมไว้ปลูกเนาะ มะม่วงก็ออกดอกแล้ว นี่เลี้ยงวัวจะต้องปลูกหญ้าแบบนี้นะคะ เลี้ยงวัวจะต้องปลูกหญ้าไว้ ให้วัวกินเนาะ ไก่ก็กินนะคะ เป็ดก็กินหญ้าหอมหญ้าหวาน ตั๊กแตนก็กินหญ้า มาหาหลานอุ้ย หลานน้อยตื่นพอดี กินข้าวแล้วบ่ยัง
ลูกพี่หกเดือนแล้วกินข้าวเจ้าเอ้ย
หกเดือนแล้วกินข้าวเจ้าบ่
ให้กินเองพร้อม
ป้าอีลาคือโหเริ่มมากๆแท้ลูก เอ้ยเบะมาแล้วเบะมาแล้วป้าดมาทำเลยก็ยังซ้ำเก่าอยู่เลยนาง มากี่ที่กี่ที่ก็ยังซ้ำเก่า ความได้ละเวลา
ความได้แล้ว
อ
กระดึบกระดึบได้แล้ว
ืม อืม จ้าเอ เบียมาแล้วเบียมาแล้ว นั่งใหญ่ไวๆได้ไหมลูก ใหญ่ไวๆได้ไหมอีนาง โตไวๆได้ไหมลูก ชุบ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  ชุบชุบ ตะตึงตึงตะตึงตึง จ้าเอ จ้าเอ มันกินหลายอยู่ซีเล็กอะ
กิน
นอนปีบ่ะ นอนปีบ่ะ ตะจึงจึง ตะจึงจึง ตะจึงจึงตะจึงตึงตึงตะตึงตึง อ้าสั่นเนี่ยเนาะอีนาง สั่นคลอเถอะเนาะฮะ ฮะ สั่นคลอเถอะเนาะอีนางนะ อืม อือหืออือหืออือหือ เอ้ยใหญ่ไปเด้อนางเด้อ ใหญ่ไปเด้อ ใหญ่ไปเสียงแล้วบัดนี้ได้ยินเสียงละ ไปไปหายายเอา ยายคุณยาย
ใหญ่นางซ่อมผักหวานเยอะ
ยายยายซ้ำผักหวานไปสิเลย
ว้ายบินผักหวานเมื่อเช้านี้
ยายไปเก็บผักหวานบ่
เออ
นี่เฮินเฮินเตง
โอ้คนเจ้าได้เฮินเข็มพอน่ะเนาะ
ยายซ่อมผักหวานนะคะมือก็จับสายเปไปด้วยนะคะ
หัวที่ นี่ของเข็มพรเนี่ย
อืม มือก็จับสายเปไปด้วยนะมาดูนะคะ ร้านฟ้าแฝดนะคะ แฝดคนละแม่ ไปออกพร้อมกันโอ้แต่คนนี้หลับเลย คนนี้หลับปุ๋ยเลย เอาอีนางจะเบิ่งเลย อีนางจะเบิ่งเลย นี่อันนี้ตุ้ยนุ้ยเลย อีนางจะเบิ่งเลย อันนี้หลับปุ๋ยเลยนี่ หลับปุ๋ยเลย นั่งอยู่นอนปะ นั่งอยู่ หลับ ละเอ้ยไงไวๆเลยละเอ้ย โตเป็นสาวไวๆนะ หลับอยู่หลับอยู่ เป็นเรื่องค่อนดีแล้วว่าใครนะ
ความแอนกันนะความหูแอน
ดีแล้ว
ฮะ
ดีแล้ว
ดีแล้ว อืม อืม ฮ้อนอยู่บ่
ไม่โหนนะ
กินแล้วว่าข้าวน่ะ
กินแล้ว
ได้มกไข่ป่ามายุกินอยู่บ่
ยายกินสิ
มา ลุงเรามาก็ก็เลยเรา ส่วนมาก็เลยมา
แล้วมือมาเลย
เมื่อมีแล้วมาลบมืออย่าง
มาลงมือ
อืม มาลบมือได้
เดี๋ยวได้เงิน
ฮะ
เดี๋ยวได้เงิน
เงินได้เหรอ
อ้าตื่นแล้วบอก
มี
โอ้ โอ้ย
ได้ตกเจอหมดบ่
ตกจืดมดก็เลยว่าตื่นแล้ว
ตกเจอหมดบ่ยัง
ร้าน ร้า
ตึงคุณยา
น มันยืนเหยาะกันยังไง
ย
ยายก็ลืมหลานเลยโอนไปสิได้เฮ้ย
ทวด
คุณยายทวด
ไปไปเปลี่ยนช่องแต่ว่าหอมที่ไหวกันเลยเสื้อ
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับเบ้ก่อนเร็ว
กินข้าวแล้วเดี๋ยวนี้แซ่บ
สวัสดีครับโอ้บ่ได้แล้วบ่รู้ละ
นมเป็ด
สวัสดีครับก่อน
บ่ได้แล้วบ่
เลย
ครับแล้วครับแล้ว
สวัสดีครับหรือยัง
ครับแล้วเบิ่งเบิ่งเบ้ได้เงินอยู่บ่เบ้ได้เงินอยู่บ่เงิน
ตอนนี้ครับในลูกแล้ว น่า
ซิโร่เกาะ
ไปโรงเรียนอยู่บ่
ซิโร่ก่อนภาพนุ้งนะ
มันเบ็ด
อ้าว
ของเก่านะมันนุ่งยาก
อันนี้นี่นี่เบิ่งเบ้ได้เงินอยู่ตัวนี้ โอ้เฮ้ยมึงหันไปโรงเรียนเด้อ ครับก่อนลูกครับก่อน
มันซุกเสือ
คร
โอ้ร้อยหนึ่งไหน
เมื่อมาเลย
ับอื
โรงเรียนไหน
มได้เงินไปโรงเรียน
เมื่อมาเลยปะล่ะ
เมื่อนี้ละ
ลง
เอาขึ้นมาไว้เถอะ
เอาเมื่อไหร่แล้วมาลุดมือเนาะ
เมื่อรถเพอ
เมื่อรถลุง บอกอืม
มีทางมือมืออื่นจ้ะ
อีลาเด็กสะโรงเรียนหรอบอก
อืม
มีทางมือมืออื่น
อืมไม่เผื่อมืออื่นเลย
อีลาเหรออินเดียยังเหรอเออเนาะ
โอ้ยเบะนั้นได้เงินแจกลูกแจกหลานนะให้รับนะ
อืม อ่ะไม่ได้ได
ให้รับนะแจกนะเด้อ
ไม่ได้ได
ให้รับในเฮือนนะแจกนะเด้อ
เอาให้ยายห้าร้อยหมดแล้วแม่
โอ้ควรจะหัวจะโหยลงรู้
ฮะเอาให้เจ้าไว้ซื้อกิน
มีซุกเสือบอก
ปีผ่านเนาะจ้า
อ๋อไม่ได้ซุกสิไหน เจ็บท้องอยู่
ลูกคนไปได้ใบ แปด
และน้ำอียายเหลือมและน้ำอียายลูก วันละส่วนไปเก็บผักหวานมืออื่นเสาผัด
อย่าไปยุ่งห้าหรือว่า มันลบมือ
แม่เบอร์มือนี่นะ
เออ อ่าอีลาน้อยเนี่ยจะคือไม่ได้เงินซื้อซีรีเล็กใส่ ฮะ อีลาน้อยคือไม่ได้เงินซื้อซีรีเล็กใส่
เอาอีละน้อยนะก็ไม่ได้เลย
แน่ไม่ได้เงินซื้อซีรีเล็กแล้วอีลาน่ะ
ครับ
อีลาไม่ได้เงินซื้อซีรีเล็กแล้วบาทนี้ เอาเงินที่เราซื้อซีรีเล็กใส่ลูก
ออมสิน
หืม
มันเยอะๆเขาไปกัน
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งอีลา เบิ่งเฮ้ยอีลาได้สาวบาทฮะ
นะ
เอา เอ๊ะ เอ๊ะ อีลาได้สาวบาทบ่รู้บ่บาทได้สาวบาทถึง อันนี้อีลาซื้อซีรีเล็กได้กระป๋องหนึงบ่ห้าสิบบาทได้อยู่บ่
ห้าสิบบาทก็ได้
หกสิบพันแหลกอ่ะ
ห้า ห้าสิบบาทได้อยู่บ่ลูกซื้อรีแลกนะลูกบ่
เอาเจ้าไปซื้อคือห้าสิบเนี่ยเอ็ดของอีไปเท่า
บ่
มีคอยไปเบิ่งในบินนะหกสิบ
ลูก
หกสิบบ่
เอาหกสิบพอกันยังว่าอยู่ก็ซื้อก็หกสิบ
นั่นแล้ว
เอ้ยเบงเหลือเงินเมื่อสาวบาทลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับซื้อซีรีแลกเลยลูกเด้อ
หัวจัก หัวจักจับ
ซื้อซีรีแลกกระปุกหนึงเดี๋ยวแม่นละ
อ่ะ